นะครับอาบูกาเซียนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้นะจะได้เป็นตัว อะไรตัวหุ้มนะตัวซองหุ้มด้วยนะ ซองหุ้มนะหนึ่งอันนะครับนะครับเป็นอาบูกาเซียนะครับ นะ ขอแกะซองก่อนนะมันจะได้ซองหุ้มตัวนี้อันหนึ่ง นะครับ ของอาบูนะครับเป็นฟองน้ำนิ่มๆนะครับกันลอกเป็นรอย นะครับ ตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นอาบูรุ่น เดี๋ยวเราดูก่อนนะ 7,000 นะ 7,000 IC3 นะครับ นะ 7,000 IC3 นะครับมีตัวเกียร์สายนะครับมีชุดเบรกนะครับมีชุดเบรกนะ มีเบรกนะครับนะมีคลิกเสียงนะครับ นะครบครันนะครับนะ อาบูกาเซียนะครับ IC3 นะครับปรับหนุ่มปรับคอนนะครับ นะ นะครับเดี๋ยวมาชมสภาพตัวรอกกัน นะครับ นะครับตัวรอกนะครับนี่ นะครับตัวโล่นะครับ รอกก็มีสภาพมีร่องรอยมาบ้างแหละนะตาม ของ ครับมีรอยนะครับมาบ้างนะอาบูกาเซีย นะครับ คลิกเสียงนะครับ Ambassador นะครับ นะครับสายหน้าดินสายทะเลนะครับนะนาที่เอาไปใช้งานนะครับ นะ ก็ถือว่ารวมๆก็ถือว่ายังสวยอยู่ นะครับถือว่ายังสวยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพวกเสาต่างๆนะครับ <coughs> ขารอกนะครับ เป็นเบอร์ 16011707นะ16011707นะครับเบอร์ขารอกนะครับตัวเกียร์สายนะครับลายไกด์ตรงนี้เป็นชุบไทเทเนียม นะครับ free spool นะครับลูก spool นะสวยนะยังสวยอยู่นะครับลูก spool นะครับไม่มีเอ็นปิดนะครับเปิดโชว์หมดเหมือนเดิม นะครับนะ ลูก spool นะครับ ครับลูก spool นะครับ รอยอะไรวะ อ๋อเป็นคราบ เช็ดโอเค ลูก spool สวยนะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ยเบอร์ 7000 IC3 นะ IC3 อาบูกาเซียนะครับ แขนนะครับ สตาร์ต่างๆนะ สภาพตัวรอกนะครับนอบ นะครับ นอบหมุนลื่นยังลื่นอยู่นะครับนอบ นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะอ่ะเปิดได้นะมีสกรู3ตัวเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับไหนเปิดได้ก็เปิดให้นานะดูให้นานะชมกันแล้วกัน นะ โอเคนะครับ ชุดโครงของเขา เบาโครง นะครับคลิกเสียงเบาโครง ปืนจาระบงจาระบี ต่างนะครับ ลูกสปูนนะครับ สึกตัวนี้จะใส่เม็ดลามา2ตัวนะครับ ตัวเม็ดหน่วง นะครับ ลูกสปูนนะครับสวยๆยังสวยๆอยู่นะครับ ฝาจาน ของดีนะวัสดุสแตนเลสฝาสแตนเลสอย่างดีนะจาระบงจาระบี นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมประกอบคืนก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะ หามุมก่อน ขอหาเหลี่ยมหามุมอ่ะ นะครับเข้าเหลี่ยมเข้ามุมมันละนะ เดี๋ยวขอล็อกตัว สกรู3ตัวนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวรีวิวการทำงานให้ชมต่อ นะครับ ประมาณนี้นะครับ <coughs> หมุนยังหมุนลื่นนะยังหมุนลื่นหมุนระบบไอเกียร์ที่มันขบกันยังเนียนๆอยู่นะยังเนียนๆอยู่นะครับนะ นะครับนะตัวเกียร์สายนะครับก็วิ่งไปมาสุดนะครับเหมือนเดิมนะครับนะ กด free spool นะครับ ตัวเกียร์สายวิ่งเดินสุดนะครับ นะครับ <coughs> เป็นคันโยกนะ free spool นะครับเป็นคันโยกเวลาเดินนะเตะกลับนะครับตัวเตะกลับนะครับรุ่นนี้นะครับ นะเตะกลับนะครับ นะ <coughs> ปลดเบรกนะครับปลดเบรกนะครับใส่เบรกเข้าไปนะครับ นะครับ หนักๆนะเบรกหนักดีนะครับเดี๋ยวผมปลดเบรกนิดหนึ่งนะครับโอเค นะครับใส่เบรกเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ test คลิกเสียงให้ นะคลิกเสียงดังดีนะครับ <coughs> นะหมุนลื่นดีนะครับนะครับไปอัดบึกนะลงทะเลอัดบงอัดบึก นะครับนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับพร้อมกับตัวซองนะครับให้ซองรอกไปด้วยอันหนึ่งนะครับตัวนี้มันแถมมานะครับ บูกาเซียนะครับ 7,000 นะครับ IC3 นะครับ นะครับ IC3 หมุนขวานะครับหมุนขวาโอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ